สวัสดีค่ะน้องๆหนูๆทุกคนนะคะเจอกับพี่กระต่ายอีกแล้วนะคะในคลิปวิดีโอนี้นะคะก็วิดีโอนี้พี่กระต่ายจะพาน้องๆมาทำน้ำเรืองแสงกินได้นะคะซึ่งมันแบบทำง่ายมากๆเลยเหตุต้องมาบอกก่อนว่าพี่ต่ายไปเจอ channel หนึ่งชื่อ channel ว่า DIY channel นะคะก็เห็นเขาทำน้ำเรืองแสงกินได้แล้วแบบโอ้ยมันทำง่ายเว้ยพี่ต่ายก็เลยแบบ มาลองทำมั่งดีกว่าก็เลยแบบวันนี้ก็เลยจะมาลองทำในคลิปตัวเองว่ามันทำง่ายเหมือนที่เขาทำหรือเปล่านะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีการทำอะไรทำยังไงบ้างแล้วก็ อุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์เราต้องเตรียมอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะไปกันเลย เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะอันดับแรกเลยพี่ต่ายก็จะเตรียมเครื่องดื่มที่เราจะมาทำน้ำเรืองแสงนะคะพี่ต่ายก็จะเลือก น้ำผลไม้ที่เป็นสีค่อนข้างที่จะสีใสๆเวลาที่เราเป็นน้ำเวลาที่เราทำให้มันเรืองแสงอ่ะมันสีออกมามันจะได้สีสวยๆอย่างในคลิปนี้พี่ต่ายก็จะใช้สีตัวนี้เฮ้ยพี่ต่ายจะใช้น้ำส้ม จริงๆแล้วเป็นน้ำส้มแบบเป็นน้ำอัดลมของแฟนต้าก็ได้นะคะแล้วแต่เลือกเลยนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำ เกลือแร่ของซันโวนะคะเห็นว่าสีมันสวยดีพอถ้าทำเป็นน้ำเรืองแสงมันน่าจะสวยมากๆเลยพี่ต่ายก็เลยเอาสีฟ้ามาแล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำเขียว นะคะเป็นแฟนต้าน้ำเขียวนะคะแล้วก็จะมีแก้วนะคะมีแก้วจริงๆเป็นแก้วแบบไหนก็ได้นะแล้วก็พี่ต่ายใส่น้ำแข็งมาด้วยจริงๆแล้วน้ำแข็งจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะแล้วแต่ความชอบของเราเลยนะคะแล้วก็มีหลอดสำหรับเตรียมไว้ดูดน้ำเรืองแสงนะคะและที่สำคัญเลยมีโทรศัพท์นะคะเป็นรุ่นไหนก็ได้นะคะที่แบบว่า เขาจะมีไฟฉายนะคะพี่ต่ายโอเค เรามาเริ่มทำน้ำเรืองแสงกินได้กันเลย <laughs> ทำไมต้องทำเสียงตื่นเต้นด้วยวะรอลุ้นดูนะว่ามันจะเรืองแสงหรือเปล่านะคะอ่ะเริ่มเลย แต่อันดับแรกนะต้องปิดไฟด้วยมันจะได้เรืองแสงนะคะอ่ะเริ่มเลยนะคะ อันดับแรกพี่ต่ายต้องปิดไฟก่อนนะคะ แล้วก็จากนั้นให้เปิดไฟฉายขึ้นมาในโทรศัพท์ของเราโอ้โหแค่นี้ก็เรืองแสงแล้วไม่ใช่ หลังจากนั้นค่ะให้เราเอาแก้ววางลงไปที่ไฟฉายนะคะเรามาเริ่มจากเทน้ำส้มก่อนเลยนะคะ ว้า เดี๋ยวเราดูน้ำส้มเลย อันต่อไปนะคะ เดี๋ยวพี่ต่ายจะใช้สีเขียวนะ สุดยอดเลยอ่ะ สีเขียวสวยมากๆเลยนะคะมันเรามาเริ่มดื่มน้ำเรืองแสงได้เลยนะคะ
มันเหมือน
อร่อยมาก มันอร่อย ตรงมันเรืองแสงนี่แหละ <laughs> เฮ้ยสนุกอ่ะ ต่อไปนะคะ พี่กระต่ายจะเทน้ำสีฟ้าลงไปนะคะ ดูกันเลย ว้าว เฮ้ยสวยอ่ะ สวยมากๆเลยอ่ะ ว้าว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  ดูดิ คนก่อน คนก่อน เหมือนน้ำมันลอยได้เลยเนาะ เหมือนแบบแก้วแบบ สนุกสนานมากเลยอะ สีฟ้าสวยมากๆเลยนะคะ สีฟ้าสวยมากเลยอะ อร่อยมากเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ สวยอ่ะ คือทำแล้วแบบ เฮ้ย มันทำง่ายขนาดนี้เลยเหรอ แล้วก็ทำสวยด้วย แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย น้ำมันเรืองแสงอ่ะ มันแบบดุกดิกดุกดิก แล้วมันแบบ มันแบบ เฮ้ย <laughs> ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ น้องๆ หนูๆ จะชอบกันนะคะ แล้วก็ไปลองทำกันดูนะว่าแบบ เป็นยังไง มันเรืองแสงจริงหรือเปล่า เหมือนที่พี่ต่ายทำคลิปหรือเปล่านะคะ ก็ไปลองทำกันดูนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามพี่กระต่ายนะ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามพี่กระต่ายนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามพี่กระต่ายด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่พี่กระต่ายจะอัพลงทาง YouTube นะคะ ก็คลิปวิดีโอนี้จบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย